เรื่องย่อ การตัดสินใจหันหลังให้กับความรักในครั้งนั้น เป็นการตัดสินใจที่โง่เง่าที่สุดเท่าที่ในชีวิตของคิมหันเคยตัดสินใจมาเลย นั่นเพราะเขากลัวว่าจะสูญเสียคนดีๆอย่างเธอไป เขาเลยขอเวลาไปปรับเปลี่ยนสันดานชั่วๆ เออ นิสัยไม่ดีของตัวเองก่อน โดยความผิดพลาดนั้นคือการที่เขาหายหัวไปไม่บอกไม่กล่าว ปล่อยให้อันดางุนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเพียงลำพัง จากรอเป็นวัน กลายเป็นเดือน จากเดือน กลายเป็นเกือบปี อันดาตัดสินใจไม่รออีกแล้ว เพราะเธอมีใครบางคนที่ควรค่าแก่การใส่ใจมากกว่า นั่นคือชีวิตน้อยๆในท้องของเธอ หากแต่เมื่อข่าวนี้รู้ไปถึงหูของคิมหัน ไอ้ความเย่อหยิ่งจองหองที่ค้ำคอไว้กลับพังทลายลงทันที อันดาท้องเมื่อไร แล้วกับใคร ถึงกับเต้นผางผางเป็นเจ้าเข้า และด้วยความมั่นหน้ามั่นโหนกสิบกะโหลกห้ากะลา ก็ทำให้เขามั่นใจว่าเด็กในท้องนั้นเป็นลูกของเขาอย่างแน่นอน ปฏิบัติการง้อเมียท้องโยจึงเริ่มต้นขึ้น เคยไม่ให้สถานะคนรักที่ชัดเจนกับอันดาก็จริง แต่ครั้งนี้เขาจะมาทวงสถานะของเขาคืน ทั้งในฐานะผัว และพ่อ เขาจะตื้อจนกว่าคุณแม่มือใหม่จะใจอ่อนเลย ไม่ยอมคืนดี ไม่เลิกรา บทนำ ผู้ชายอย่างคิมหันชอบการผูกมัด ชอบการมีความสัมพันธ์ในเชิงชู้สาว เขาอยากมีใครสักคนเคียงข้าง อยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยไปจนแก่เฒ่าหัวขาวโพลน รักจนกว่าความตายจะพรากจากกันไป เขาเลยกลายเป็นคนเลือกมากกับการมีความสัมพันธ์กับใครสักคนโดยปริยาย ซึ่งก็ไม่ผิด เขาอายุเริ่มเยอะแล้ว สามสิบ ถึงจะไม่เยอะในสายตาคนอื่น กำลังเข้าวัยผู้ใหญ่อย่างจริงจัง แต่ในความรู้สึกเขา เขาไม่ควรมาเล่นๆกับอะไรอย่างนี้อีกแล้ว เขาอยากจริงจังกับใครสักคนจริงๆ ใครสักคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตตามที่เขาต้องการได้ เอาจริงๆแล้ว คิมหันไม่ใช่คนมีสเปคอะไรเรื่องผู้หญิงหรอกนะ แค่เข้ากันได้สักครึ่งหนึ่ง เขาก็โอเคแล้ว แต่ถึงอย่างนั้นเขาก็รู้ดีว่าการเข้ากันได้แค่ครึ่งเดียวมันไม่พอ กับคนรักเก่าที่เพิ่งเลิกรากันไป เขาประเมินว่ามีความเข้ากันได้ครึ่งหนึ่ง อีกครึ่งหนึ่ง เข้ากันไม่ได้เลยสักนิด มันเป็นสาเหตุที่ทำให้เลิกรากัน และถ้าเขาจะมีใครสักคนเข้ามาในชีวิตอีก เขาก็ไม่อยากจะรักๆเลิกๆแล้ว อย่างที่บอกว่าอยากใช้ชีวิตอยู่ด้วยจนตาย และเขาก็ได้เจอกับใครคนนั้น ไม่ได้เป็นความตั้งใจหรอก แต่ก็ไม่ได้เป็นความบังเอิญสักเท่าไหร่ เขาเห็นเธอในกลุ่มอ่านหนังสือกลุ่มหนึ่งใน เฟซบุ๊ก มาโพสต์ขอให้สมาชิกกลุ่มแนะนำหนังสืออ่านเล่นสำหรับการเยียวยาจิตใจ เพราะเธอเพิ่งเทโครมคนคุยล่าสุดมา วงเล็บปิดท้ายด้วยอีกว่าถ้ามีใครอยากจะดามใจ เธอก็ยินดี คิมหันไม่ได้คิดจะ add friend ไปหรอก แต่สุดท้ายก็ add กะว่าคุยเล่นๆเอาสนุก แก้เบื่อ โดยไม่คาดคิดมาก่อนว่าการคุยกันเพียงวันสองวัน ความใช่จะทักทายอย่างไม่รู้ตัว หากคิดในเรื่องเหตุและผลแล้ว ความใช่มันคือความเข้ากันได้เกือบทุกเรื่อง กว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวที่มีรสนิยม ความคิดเห็น กิจกรรมที่ชอบทำต่างๆ สอดคล้องกัน ส่วนอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เขาแบ่งให้เป็นความชื่นชอบในเรื่องอื่นๆของเขากับเธอที่ไม่ตรงกันคนละ สิบเปอร์เซ็นต์ ถึงอย่างนั้นก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับความรัก เพียงเวลาไม่กี่วันที่คุยกัน ชายหนุ่มตกหลุมรักอันดาอย่างมิอาจกู้ความรู้สึกกลับคืนได้ โชคเข้าข้างเขาที่เธอเองก็รู้สึกไม่ต่างกัน ยิ่งคุยความรู้สึกยิ่งก่อเกิด ราวกับรู้จักกันมานานแรมปี และความบัดซบมันอยู่ตรงนี้แหละ คิมหันรู้ว่าตัวเองเป็นพวกนิสัยเสีย มีความสุดโต่งที่ชาวบ้านชาวช่องใช้ชีวิตลำบากอยู่หลายประการ เช่นหึงหวงเกินเบอร์ เผด็จการ บ้าอำนาจ เอาแต่ใจ มั่นหน้ามั่นโหนกเกินเหตุ อีโก้จัด คนรักเก่าๆที่ผ่านมาจึงต้องยอมเขา แม้ว่าในการยอมนั้นจะมีการแลกเปลี่ยนเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องก็ตาม แต่เขาเป็นสุภาพบุรุษพอที่จะไม่เล่ารายละเอียดนี้เจาะลึกลงไปหรอกนะ อย่างน้อยก็เคยเป็นคนรักกันในช่วงเวลาหนึ่ง ส่วนอันดานั้นเป็นผู้หญิงสมัยใหม่ รักอิสระ ติดแตกด้วยความที่เป็นศิลปินออนไลน์ มั่นใจ ทำอะไรตามใจตัวเองเหมือนกัน คนเข้าหาเยอะทั้งชายและหญิงจากความอัธยาศัยดีของเธอ สำคัญกว่านั้น เธอรักตัวเองมากพอที่จะไม่ยอมให้ตัวเองไปอยู่ในความสัมพันธ์ที่บั่นทอน ไอ้ที่มั่นใจมั่นใจในตอนแรก คิมหันชักจะใจฝ่อเสียแล้ว แม้จะได้เจอหน้าค่าตากัน บอกรักกันดุจคนรัก มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งทางกายอยู่หลายต่อหลายครั้ง เขาก็ยังใจฝ่อเหมือนเดิม ความรู้สึกว่าจะสูญเสียเธอไปก่อตัวขึ้นทีละน้อยจนมากล้น เพราะยิ่งรู้จักกันมากขึ้นเท่าไร เขายิ่งตระหนักได้ว่าเธอจะไม่ทนอยู่กับเขาแน่ๆ ถ้าหากเขายังแก้สันดาน ไม่สิ นิสัยแย่ๆของเขาให้ได้ ในเมื่อเขาแก้ไม่ได้ เขาก็ไม่สมควรจะอยู่ตรงนี้ ต่อให้อันดาอยากจะคบหาเขาออกหน้าออกตา แต่เขาก็ไม่ยอมให้สถานะแฟนกับเธอ มิหนำซ้ำยังพักความสัมพันธ์เอาไว้เสียด้วย ผมอยากจะหยุดทุกอย่างไว้ก่อน จนกว่าจะแก้นิสัยเลวๆของตัวเองได้ ถ้าแก้ได้แล้ว ผมจะกลับมาจีบคุณใหม่ ฉันว่ามันโคตรไร้สาระเลยคิม ไม่เห็นจะต้องถอยไปแบบนี้ เราค่อยๆแก้ไปด้วยกันก็ได้ ในเมื่อคุณคิดจะแก้อยู่แล้ว ไม่ได้หรอก ผมตัดสินใจแล้ว ยังไงผมก็จะเอาตามนั้น แล้วถ้าคุณกลับมา ฉันมีคนคุยใหม่ไปแล้วล่ะ ถึงได้บอกไงว่าเป็นการตัดสินใจที่โง่ที่สุดในชีวิตของผม ไม่ต้องรอผมนะ เปิดโอกาสให้ตัวเอง ถ้าสุดท้ายแล้วผมจีบคุณอีกครั้งไม่ติด ผมจะจัดการกับความรู้สึกของตัวเองเอง มันเป็นปัญหาของผม แล้วความรู้สึกของฉันที่มันเสียไปตอนนี้ล่ะ คุณจะให้ฉันทำยังไง เป็นหน้าที่คุณที่จะต้องจัดการเอง มันเป็นปัญหาของคุณ คิมหันไม่ได้อยากจะพูดจาใจร้ายอย่างนี้นะ แต่มันคือความจริง เขาไม่สามารถมาแบกรับความรู้สึกอะไรของหญิงสาวได้ในตอนนี้ ตอนที่สถานะไม่ชัดเจน และเขาไม่พร้อมให้สถานะเธอ แม้ในใจจะหวังลึกๆว่าเธอจะรอเขา แต่เพราะปากดี พูดออกไปว่าไม่ต้องรอ อันดาที่พยายามกล่อมเขาอยู่หลายต่อหลายครั้งกลับถึงจุดสิ้นสุด ไม่ให้รอใช่ไหม ได้ งั้นเธอก็จะไม่รอ หายออกจากสารบบชีวิตของเขาไปเลย ชนิดไร้ทุกช่องทางติดต่อ บล็อกทุกช่องทาง คราวนี้แหละ ไอ้คนปากเก่งเป็นฝ่ายร้อนรนละ ถึงกับต้องสมัคร account ใหม่มาเพื่อเอาไว้ส่อง เฟซบุ๊ก เธอโดยเฉพาะ ดีที่เธอเป็นศิลปินออนไลน์ เออ หมายถึงเธอเป็นนักวาดการ์ตูนออนไลน์น่ะ และมีแฟนคลับติดตามเยอะพอสมควร เฟซบุ๊ก ของเธอเลยเปิดสาธารณะ เพื่อให้ใครต่อใครได้เข้ามาดู เขาเลยได้รู้ความเป็นไปในชีวิตเธอเรื่อยๆ พร้อมกับหาจังหวะเหมาะๆที่จะกลับเข้าไปในชีวิตอันดาอีกครั้ง เมื่อไร เขาตอบไม่ได้ มันคงจนกว่าเขาจะรู้สึกว่าตัวเองดีขึ้นจนหาที่ติไม่ได้ตามประสา perfectionist ทว่าครั้งนี้สวรรค์ไม่เข้าข้างเขา การส่องอันดาทุกวัน มันทำให้เขาประจักษ์กับเรื่องหนึ่ง เธอท้อง ไม่ได้รู้จักโพสต์ status ใน Facebook ของเธอหรอกนะ รู้จักคอมเมนต์แซวๆของเพื่อนเธอนั่นแหละที่เรียกเธอว่าคุณแม่บ้าง เรียกเจ้าตัวเล็กในท้องว่าเม็ดถั่วบ้าง อะไรบ้าง แต่นั่นไม่ใช่สาระ เขาอยากรู้มากกว่าว่าเธอท้องกับใคร เมื่อไร และทำไมเขาถึงเพิ่งมารู้เรื่องนี้ หัวสมองของคิมหันอื้ออึงไปเลย เขาจับต้นชนปลายไม่ถูก กระนั้นก็สืบค้นข้อมูลเรื่องนี้อย่างจริงจัง ก่อนพบว่าอันดามีอายุครรภ์ได้ราวหกเดือนแล้ว เธอเพิ่งเลิกติดต่อกับเขาไปเมื่อแปดเดือนที่แล้ว มีอะไรกันกับเขาครั้งสุดท้ายราวเก้าเดือนก่อน นั่นก็แสดงว่า เขาเป็นพ่อนะสิ ไม่ใช้คำว่ามีโอกาส สัญชาตญาณบางอย่างบอกกับเขาว่าเขาเป็นพ่อแน่ๆไม่ผิดตัว ความดีใจพร่างพราย เข้าใจความรู้สึกของการเป็นพ่อคนขึ้นมาทันที แทบอยากจะวิ่งไปบอกคนให้รู้กันทั้งหมู่บ้านว่าเขาเป็นพ่อคนแล้ว แต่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  ปัญหาก็คือ คนเป็นแม่จะยอมรับเขาเป็นพ่อของลูกในท้องหรือเปล่านี่สิ อันนี้ปัญหาใหญ่เลย เขาเป็นคนพักความสัมพันธ์เอง จนเธอตัดสินใจจากไป การที่เขาจะกลับไปเป็นแบบนั้น มันคงดู ช่างมัน เขาไม่สนหรอก ในเมื่อมั่นใจว่าเด็กในท้องเป็นลูกของเขา เขาก็จะกลับไปทวงคืนทั้งตำแหน่งผัวและพ่อให้ดู แล้วเจอกันอันดา คราวนี้จะไม่ปล่อยให้หลุดมือไปอีกแล้ว